งามเลยเด้
ได้มาจากนำผู้ใดครับพ่อ
น่ากินขนาดเลย ใต้สามัญชนคือเก่าแล้วลูก
คือตาย
จะมันแต่อยากเนาะ
งามแต่ว่าซีนสันเนี่ย
โอ้ ผม
เป็นอะไรลูก
เอาไทยเอา
พ่อกับท่านได้ซิมเด้
เอา
บ้าขอซิมแจ่วก่อนเด้อพี่น้องแม่งหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ผมกวนแรง
เหลือละบ้านเนาะบ้านนาอีสานบ้านเฮากันนี้ได้ครบคู่แนวละ
พ่อใหญ่น้อยคือลูกไฮโลเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> ยัง
อัน แล้วอะไรได้ครับ อันเอ็ดอันว่าร้านกาแฟน้อยก็ว่าแม่นครับ
<laughs>
มองนั่งกินกาแฟครับแต่ไม่ได้ขายกาแฟได้ครับ
ร้านเหล้ายาดองพะนะครับไส้ว่าครับ
ลูกสาวว่า <laughs> ขายเหล้ายาดองไม่ดีบ่พ่อห่วยแม่นบ่ล่ะลูกพ่อก็มีเป็กเซ้าเป็กแรงบ่ซั่นดอก
<laughs>
แรงนี้ว่าละ ซอยจุบ่วะ
ซอยจุเดียวครับพ่อ
เนาะพี่น้อง เห็นนั่นยายปางซื้อเนื้อไว้หั่นได้การเลยล่ะมากินซอยจุนำกันเด้อครับพี่น้อง
อืม
แต่ก็เราไปอาบน้ำซะก่อนนะครับจังมีฟ้าว
น้ำพี่น้องนี่ครับพาชม มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ เป็นตะโคงเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มุงเรียบร้อยแล้วครับสันไทยมุงเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับยังปัดบ่ทันได้สะอาดครับ สร้างเพิ่นเพิ่งเฮ็ดอันเรียบร้อยเมื่อกี้ครับผม อันนี้เป็นไม้ เชื้อราบ่ครับผมก็บ่มั่นใจคือกันครับนี่เป็นแป้น อันนี้ก็เป็นสันไทยครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็บ่มั่นใจดอกครับว่างบประมาณจักบาทครับต้องถามพ่อน้อยครับผมกับชายครับนี่ครับผู้เพิ่น
หม้องอันนั้นเด้จ้ะ
ครับผม
หม้องเริ่มกิจการทรายเด้อนะ
มื้อเริ่มกิจการ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อั่นทรายว่าสิตั้งร้านเหล้ายาดองขึ้น
เจ้าก็เว้าไป
ข้อยสิขายบักโม
<laughs>
เอาแค่ม้ากระทืบโลงกับนาลีรำพึงก็พอ
ประมาณ
<laughs> เหลือ11ตัวเด้
ประมาณจักบาทชายงบประมาณเถียงนาเรานี่
ฮอด60,000บ่ใช่
ประมาณสี่ห้าหมื่นนี่ล่ะค่ะ
4-5 หมื่น
แต่ว่า อั่น พื้นไม้นั่นพ่อเพิ่นใช้ไม้เฌอร่าแบบเราบ่ได้มีไม้เป็นของตัวเองเนาะค่ะ
อืม
แล้วก็โครงก็ใช้เหล็กใช้อิหยังจั่งซี้มันก็เลย อั่นแม่นค่ะ
หมดหลาย
แต่ว่าค่าช่างบ่หลายดอกค่ะ ค่าช่าง8,000
ครับผม
จ้ะ ก็พอฟังอยู่
กฐินน้อยแลงนี้กินซอยจุ๊ครับผมเจ้าสิกินหยังครับ
กินซอยจุ๊
แหม
นี่เด้ ปิ้งปลา
<laughs>
ว่าอยู่คือหอมๆครับแม่
ปิ้งปลาเข็ง ตาสมจิตเอามาให้
ปลา ปลากับสลิดก็มีเด้อไทย มันว่าซั่นไทย
โอ้ยมันเลยครับแม่
จูๆพุ่นน่ะ
โทษนะ
ต้องกินร้อนร้อนเลยน่ะ
เออไปเอาเนื้อออกมาไว้ท่าคุณพ่อไป
ปลาเข็ง ปลากาก็ได้โอ้
นี่ อันนี้ปลาสลิดลูก
เอาปลาสลิดบ่ครับแม่
แม่น
เนี่ยสมจิตเพิ่นไปอั่นกักด่างเอาปลาไหมครับพี่น้องครับอยู่หนองกุดกว้างครับ
เพิ่นก็ได้ปลาเอี้ยนมาให้
อืมได้ฮอดเอียนมานำพร้อมบ่ครับแม่
แม่นได้ตัวหนึ่ง4 ขีดบ่เพิ่นว่า
ป๊า ดโถ
ตัวใหญ่เดะ
ครับผม โอ้ ตัวตึงอยู่ตัวนี้ครับนี่ ใส่เบ็ดได้ครับปลาไหลครับผม ค่ำแล้วครับพี่น้องครับผมพ่อน้อยก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนื้อที่สิซอยจุครับผม
นี่ละแนวอยู่แนวกินกะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มีได้ซอยจุมาแต่หึงแต่นานบ้าว่าขอสัก น้อยๆเบิ่งสักหน่อยนะมากินนำกันเด้อครับพี่น้องพุ่นน่ะซีนสันบักงามเลยเด้
ได้มาจากนำผู้ใดครับพ่อ
น่ากินขนาดเลย ใต้สามัญชนคือเก่าแล้วลูก
อ๋อพี่ต่ายสามัญชน
แต่ว่าซื้อไว้แต่มื้อเช้านี่เด้ครับพี่น้องเอาเสื้อตู้เย็นไว้ก็แซ่บคือเก่าแล้วเนาะคันขึ้นเยอะอยู่แล้วมันปะ
ครับผม
เห็นเอาเลยก็แซ่บดอกซั่นเนาะโอ้หลายเด้แนวกินนี่จักเผลอนี่
ครับ <laughs>
ตอนแรกใส่ว่าบ่มีแนวกินแลงพู้นน่ะ
อันนี้ก็โคหนูไอ้อินเพิ่นพุ่นน่ะผู้ละมันเป็นตาแซ่บแต่กูยพี่น้องโคหนูหลานเอามาส่งของหั่นละ
ปิ้งปลาค่ะ
ปิ้งปลาหั่นกระซุกบ่ลูก
จ้ะ
เอาเอ็ดแจ่วขมก่อนอันดับแรก
ทูเค็มลาบปลาส้มผักกุ่ม
แมงเม่าบินว่อนเลยครับนะครับ
เออมันอากาศหยังนี่พ่อมันคือมีแมงเม่า
อธิบายจะได้ยังไงนะครับ
มันจะเฮาหน้าฝนนะเด้ลูก
อธิบายด้วยพยากรณ์อากาศสิ
อ๋อ
คันมีหน้าแล้วก็จังน้อยเมษานี่ก็เริ่มได้ฝนเด้ หลังสงกรานต์ไปนิดเดียวก็ฝนมาอย่างนี่แหละ ลงให้ลงหน้าอีกคือเก่าละคือยามจะว่านเข้าอีกแล้วล่ะพี่น้องมีได้หึงได้ว่าแล้วก็ได้เนาะ
กินข้าวใหม่บ่ทันได้ถึงจักกี่เดือนอยู่สิได้เฮ็ดนาอีกแล้ว
ว่ามันหึงก็คือมีหึงโอ้แล้วเอามีดปาดเนาะพี่น้องมัน เอาเพไปอุซะก่อนครับอุเสือบีคือเก่าละได้คอดเดียวนี่แหละครับพี่น้อง
ขอดเดียวเลยครับผม
ว้าใต้สามัญชนนั้น
เพียมีน้อย
คือพ่อใหญ่น้อยแท้ไต่ ฮะเบิ่งในคลิปแล้วรอบหน้าจัดเถอะพ่อใหญ่หลายๆได้มีไว้ได้นี่
เอามาเป็นพวงเลยจ้ะ
โอ้ยรุ่นนี้มันก็ คันว่าพุ่นอันนึงก็มีเสื้อฮอตแจ้วหรือม่อมกลับแล้วนั่น
นี่ครับพ่อเป็นยาครับผม
แต่ก็ ใครแต่ว่าได้ของแท้ครับพี่น้อง โง่น้อยเพิ่นว่า
เป็นน้อยแต่ก็อร่อยนะ
พ่อใหญ่น้อยบ่เอางัวน้อยบ่เราว่ามื้อนี้ห้อยน้อยส่ำใดตายโอ้ยพอดีแซ่บนี่ล่ะพ่อใหญ่เพิ่นว่าเออเอาอยู่ซั่นดอก
เนื้องัวหน่อยสวัสดีครับพ่อนี่
แม่นลูกอันเด้ซีนสันก็ไม่ได้ใหญ่เด้เบิ่งไส้มันโลด ส่ำนิ้วมือนี่ไส้มัน อันนี้ละแม่นบีสำเร็จคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอาลงไปน้ำเดียวแล้วพอได้เป็นน้ำ เฮ็ดแจ่วแล้วก็ตั้งรอไว้อีกโกดนึงพุ่นเด้ อ่ะเดี๋ยวไปอุสึแก๊สข้าวเดียว
มาแล้วจ้าแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเฮาใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add LINE เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
ละเอาแล้วได้พี่น้องนี่ฟดอุกละ เอาเฮ็ดแจ่วแล้วบัดนี้เฮ็ดแจ่วขมละ มาถ้วยก็พอดีกระทัดรัดถ้วยแจ่วเพต้องสำนี้
น้อยสายสื่อมาสำหรับเฮ็ดแจ่วเพี้ยกฐินน้อยโดยตรง
เพไม่ได้หลายก็ดอได้พี่น้องซีดบีตื้อมาซื่อๆครับเพื่อมันหลายขึ้นกระสั้นมันมีเป็นแจ่วคือ
ซิมปลาจักตัวหนึ่งท่าได้บ่
ใครคือบ่เอา ช้อนมาให้พ่อซดอ่อมหนูขัวหนู กินก็กินเนาะใส่เอาไปเดี๋ยวแม่ไปกิน
ห่วยปิดอยู่บ่ทำนั้น
คนในครัวพุ่น
โหตีนึกว่าปิดนี่มีเห็นห้องกินได้
แต่มันออกมาทางนอก
แมงเมาน้อย
คันแม่นพ่อทัวนั่นแล้วสิไปนั่งกินอยู่นะ
สีเผ็ดๆจังหน่อยกันนะพี่น้อง นี่ จวดจัด
ฝนตกแล้วทรายก็สิได้เก็บเห็ดปวก
เสือข้าวโพดหอม
อืม
ผงชูรสโนๆจังไรกันเด้อพี่น้อง
สอนโสด
สดครึ่งนึง
สดครึ่ง
นี่มัน น้ำปลาพี่น้องนี่ก็ได้
ปลาสลิดบางบ่อบ่ทันได้ทอด
อืม
มื้ออื่นเจ้ามาทอดพร้อมกับเฮ็ดอ่อมอันนี้เด้อ
อ่ะ
บัดนี้อย่างเราบีลงไปตัด
พอดีเราเฮ็ดคลิปเนาะ
<laughs> มีขวดนี่
ใกล้หมดไปพอยังใกล้น่ะบอกเด้อ
อายุ <laughs>
โอ้มีท่านได้เครื่องเหรอลูกยังหลายอยู่เพราะว่ามีค่อยได้ซอยจุก็ดอสวงนี่ แต่ก็เสื้อไปถุงนึงแล้วล่ะครับพี่น้องย่ามันมีขมเอาอีกประมาณนี้ละ
อ๋อไอ้สาแก่ใจโลดกินสองคน ไปจุ
เฮ็ดซะเลย
ซอยจุน้ำจักโบกบ่สนะ
แม่
เมนูง่ายๆครับมื้อนี้
เฮ็ดกินง่ายๆ
ซอยจุแจ่วขม
ง่ายคัก
นี่
แนวปวด
ปรุงไปปรุงมามันได้สีสันน่ากิน
แม่น
บัดนี้ละ ซอยเนื้อมาซิมเลยได้พี่น้อง โอ้แมงไหมแมงไหม เป็นธรรมชาติของบ้านเนาะบ้านนาก็แบบนี้แหละพี่น้อง
แม่แกะปลา
นี่
นี่
สลิดสิ
ซอยตอนเปียๆนะครับเนาะมันจังคุยแจ่วได้
บางบ่อไหม
แม่นลูก
เต็มที่ครับผม
ถ้าขอจำแจ่วพอปะ
ฮะ จะมันตาอยากเนาะ
งามแต่ว่าซีนสันเนี่ย
โอ้ขม
เป็นอะไรลูก
หัวซิม
เอาท่าเอา
พ่อกับท่านได้ซิมเด้
เอา
บ้าขอซิมแจ่วก่อนเด้อพี่น้อง
ขมจวดแห้ง
ตอนใหญ่ๆนะซิมรส
ทางเอาผักติ้วไปตัด
เออ เอานี่ผักเดียว แล้วว่าเราสิผัดมาม่าให้ข้อยกินเราคือบ่มาเอา
เป็นไงครับพ่อ
มันพอดีพอนะ
<laughs>
โอ้โหสุดยอดพี่น้อง
แบบ
สินสินงัวหน่อยเด้ครับพี่น้องครับผม
หลงหูพอเลย
ฮะ ซอยอีกก่อน
นี่เด้อผักของมันเด้อ
แบบมาแล้วเลยใส่เนาะ
จ้าข่อยปรุงปอกลง มื้อเดียวก็กินแล้วเด้อเฒ่าหม้องมาละ
กินอยู่ ว่าคือแซ่บแต่ว่า
อันนี้ก็ทิดหน่อยก็ใส่ปลาถาครับผม
กินปิ้งปลาทาจ้ะ
ปิ้งปลาใหญ่สมจิตเอามาฝากครับ
มี ร่างกายบ่ค่อยเสถียรปานใดมั้ย
ลูกไฮโลน้อยน้ำน้อยเนาะ
ครับพ่อ
มีหลายรสชาติ
โอ้
นึกว่าเนาะน้ำทราย
โอ้
<laughs>
ไฮโลก็จะโลใหญ่
ใส่กระเป๋าลูกให้ลูกครับ
เอาแบบลูกเต๋าลูกไฮโลจังหน่อยกันได้อพี่น้อง นี่
ที่เรางามอีหลีเด้อมัน
โอ้เหนียวลูกน้อยลูกใหญ่ผสมผสาน
น้อยก็น้อยอีหลีเด้อพ่อใหญ่เด้อ
โอ้ แม่งหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เลยละบ้านเนาะบ้านนาอีสานบ้านเฮาก็แนวนี้มันได้ครบคู่แนวละ
จุแมง
แบบบางใหญ่แน่แบบให้
ในเมืองก็ลองเบิ่งเจ้า
คืองึมงับงึมงับซะเนาะเลยแต่งใหม่
นี่ครับปิดไฟหลอดนี้ไว้ครับพอดีแมงมันหลายมันเลยแบบมาวนคนกินข้าวครับ
เอาเทียนมาจุด
มาเด้อพี่น้องครับจะอยู่ ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินซอยจุบาดนี้
ซอยจุยามมื้อแลงบ่เฒ่า
ซอยจุยามมื้อแลงแซ่บแซ่บกินเบิ่งว่าหั่น
ก้อยดึก
พ่อใหญ่น้อยคือลูกไฮโลใหญ่
แล้วแต่เก่าก็แบบบางๆใหญ่ๆใหญ่บางมื้อนี้เอา นิ้วคูณนิ้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสมา
ของน้อยนะ
เขาเอิ้นว่าหยังครับคันสี่เหลี่ยมจัตุรัสแหมพ่อว่านะ
ลูกเต๋า
บ่แม่นบ่แม่น
รู้ จักแล้วว่ารู้ไปแล้วพ่อก็เห็นแต่เพิ่นพาเว้านั่นนี้
ใช่ สร้างวีบ้านอิหยังก่อ สร้างวีอันนั้นสร้างวีซ่อมบ่ สร้างวีอันนี้สร้างวีลูกพ่อน้อยชื่อว่าสร้างวีทั้งสอง <laughs>
มีด
เอ้า สร้างวีซ่อมเด้คำอีหงเด้
อ๋อ
เรามาหยอกเบ็ดซอยอีพ่อ
นี่ครับพาเบิ่งปลาเข็ง
แซ่บอยู่บ่เฒ่าสิ
แซ่บใหญ่
ขีดมันเป็นพลอยบ่เฒ่า
ทำเอา
เจ้าก็เฮ็ดตัว
แกงแล้วครับเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้มืดไปนิดนึงครับ
ขาดซีนมากเลย
โอ้พี่เคยเราได้ฮอดปลาสลิดบ่ลูก
แม่นครับพ่อ
คือสองตัว มันนะคะ
ตอนเนี้ยปิ้งหอมหอมครับ
หอยเนื้อปลาสลิดมันแซ่บแต่ได้แม่นแต่เอ็ดแดดเดียวนะแห้งคักครับ
ไม่จำใจซ้ายจู่บ่
บัวครับผม เอ้ย
ลืมปลาเค็งตัวละคำ <laughs> ตัวละสองคำ
ซิมเบิ่งโคหนู ไปอินเพิ่นก่อนเด้อหลานเอามาส่ง อย่างละแซ่บไปเรียวเบิ่ง
ไอ้อินช่วงนี้เนี่ยหาหนูหมาเนาะครับเนาะ
เมื่อคืนเพิ่นได้5ตัวโอ้ถือบ่หมาน
ไปแบบไปอ้อยไว้แล้วก็ไปยิงบ่ครับพ่อ
เอาเข้าไปอ้อยแล้วก็ไปยิงเอาปืนผาไปเสพเอาไปยิงเอา
ปะโถ อยู่แถวบ้านเฮาหลายเนาะ
บ่มีคนหาเด้อช่วง เข้าท่าบ่มัน
แซ่บพี่น้อง แม่งเรื่องหลาย ใส่ปลาสลิดพี่น้องสุดยอดเลยเด้อนี่ ทั้งไส้ทั้งตับทั้งไตมันอยู่นี่แหละ
เป็นทั้งตาทั้งหน้าค่ะ
แซ่บ
สวัสดีครับ
ยำกึดๆดีแท้เด้
กินซอยจุยามมื้อแลงครับผม <laughs>
เออก็งาม
เอาส้มแซ่บ
แดงจึ่งครึ่งอยู่เนาะเย็นก็ได้บ่เนาะ สวยงามมาก
เนื้อสันแล้วยังงามก็รอพี่น้องมาเด้อครับ มากินน้ำกันกินน้ำเดียว เป็นอะไรลูกคมพอดีป่ะ
ขมแซ่บเลยครับ
ขมพอดี
เนื้อวัวก็แบบโอ้
หวานจ่วยๆบ่
เรามีความสุขเนาะเราก็กินกับแมงอันนี้
เอาแบบสดเหมือน
อ้าวสวยงามสวยละ
กินผักติ๋วเข้าไป
แมงไหมแมงไหม
ตัด
ต้องหมดตา
ตัดอันไหนครับ
ตัดขม
ไม่ขมแซ่บด้วยไส้
เสียดายความขมบ่ต้องตัด
กับผักติ้วก็แซ่บ
แม่น
ซอยจุน่ะแหม
ไปอีแบบ
บ่เก็บผักอีเลื่อยไหมเลากิน
เนื้อโลละ28แม่นบ่ครับพ่อ
32
320ดิลูก
อ๋อ
คือทางเพบ่
เครื่องในมาลูก ดอกจอบ30กีบ
บ่คืออยู่ทางพุ่นเด้
แมงไหม เก่านี่ แซ่บสุดก็ว่ามันกินก้อยโงนแล้วพี่น้องกินซอยจุกินก้อยโงน
เอ้าตอนนี้เด้
เอิ้น ปานนั้นนะจ๊ะ เรามักเด้ซอยจุแจ่วเพีย
แซ่บคือเก่า
เออแนทเอ้ยเราก็อยู่ <laughs> เรามาเหม็น
น่ะเด้ยมาเด้อ
มาได้แนทมากินน้ำหน้าเด้อ
เรามักแต่เด้คันเบาน้อยเฮ็ดอันแจ่วเพียเลามัก
คนละฝาโห
เราก็กินได้เนาะแต่เราก็กินแซ่บเนาะ
เรามัก
ใส่ก็ลองมันติล่ะครับ
เดี๋ยวมันสิยามบ่ต้องรอ
จิตใจ
แม่นเราสิยากพอ
มื้อใดก็สิ บักตายมาก็ควบบับบับ
ตำนี่ขอสะระแหน่อยู่นี่ก็ยังเด้อ สะระแหน่
จังรู้หมด
อืม มันก็ได้
ผักเถิม
เราเป็นภาษาผู้ไทยกันเลยแต่
ผักเถิม
พักถึง
ลอง30กีบก่อนเด้อพี่น้องมัน ได้น้อยๆหนึ่งดอก บ่ได้ซื้อหลายไปเลยครับพี่น้องครึ่งกิโล
อ๋อ เขาเจ้า เขาเจ้าแบ่งให้พี่น้องนำนะ
ต่างกันอยู่เด้เนาะพ่อเนาะตีนงัวน้อยนี่เนาะ
แซ่บพิษเดียว
อ้อๆเลยครับ
พอเสียงเราติดใจเลยเด้
ความแซ่บความหอมเนี่ย
เพิ่นได้จั่งซี้จั่งสิคักเนาะจ้ะเนาะ
มันจะแซ่บกว่าโง่ใหญ่เด้
สันน้อยเพิ่นเอาปะ
โง่น้อยนี่ก็คือโง่ไทยกลางล่ะครับพี่น้อง คันโง่ใหญ่กับภาษาผู้ไทยเพิ่นก็ฮ้องโง่แมวโง่เมา ก็เป็นพันธุ์บาซินบามัน
แถวนี้มีบ้านใดแบบขาไทกี่บ่ครับพ่อ เคียงใดไหมครับ
เขาวงลูก
อืม
อำเภอเขาวง
ขี้แท้บ่น่ะ
แถวบ้านเพิ่นเลยเนาะ ตะแก่นเพิ่นเลยนะ
อืม
เขาวงไปเฮาเฒ่าทันได้เข้าเด้เนาะ เฮาข้ามสะพาน
เฮาไปแล้วฮอดหลังตลาด แก่นๆนี่ล่ะคันเว้าผิดก็ขอโทษเด้อ
กุตะแกน
อยู่เขาวงเนาะติครับ
จังว่า อยู่เขาวง
เดี๋ยวว่างๆเราไปจัดมาเนาะพ่อเนาะ
แม่นลูก น้อยกว่านี้อีกเด้นี่ยังเป็นโง่กลาง
แม่นครับ อืม แล้วก็สิแอบเอาไปฝากพ่อเชียงนำพร้อมครับ
บ่แม่นขาน้อยเนาะเพิ่นห้อยไว้เนาะเฒ่าเราไปเห็นขาน้อยเพิ่นเนาะงัวไทกี่น้อยมา ปะปะเออ
แม่น